สวัสดีค่ะ Poraya ค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องแผลในปากว่ามันจะมีน้ำมันหอมระเหยตัวไหนบ้างที่จะรักษาอาการแผลในปากได้ แผลในปากมันเกิดจากอะไรอ่ะ มันก็เกิดจากร้อนในเนาะ ร้อนในก็เป็นแผลในปาก หรือไม่บางทีเรากินอาหารที่มันเราเซนซิทีฟมันแสบ แล้วก็ทำให้เกิดการระคายในช่องปาก มันก็จะเป็นแผลแล้วก็เป็นแผลในปากได้ นอกจากนั้นบางทีการอักเสบที่ลำไส้แล้วมันทำให้เกิดความร้อนเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดแผลในปากได้ เราอาจจะกัดโดนกระพุ้งแก้มแบบนี้มันก็ทำให้มีแผลขึ้นมา แล้วพอแผลมันเป็นติดเชื้อเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแผลในปากได้ การขาดวิตามิน B12 เป็นสาเหตุของแผลในปากเหมือนกัน เวลาเราเครียดเนี่ย มันก็จะเป็นสาเหตุของแผลในปากเหมือนกัน เพราะว่าการเครียดเนี่ยทำให้ฮอร์โมนทำงานผิดปกติ ทำให้ร้อนในแล้วก็ทำให้เกิดแผลในปากได้นะคะ นี้น้ำมันหอมระเหยที่ใช้ในตระกูลที่เกี่ยวกับแผลในปากเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ฆ่าเชื้อ แล้วก็มีฤทธิ์เย็นนะคะ เพราะว่าร่างกายมีความร้อนนะคะ ตัวแรกก็คือตัว lavender ค่ะ lavender เนี่ยมันฆ่าเชื้ออยู่แล้ว แล้วมันก็รักษาบาดแผลนะคะ แล้วก็ peppermint เนี่ยมันจะฆ่าเชื้อในปากนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์เย็นอีกอย่างหนึ่งมันช่วยให้ปากสดชื่น แล้วก็ ทำให้ปากมีกลิ่นหอมด้วยนะคะตัวโรสแมรี่ก็มีฤทธิ์เย็นเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อ antiseptic แล้วก็ฆ่าเชื้อที่เป็นเชื้อแผลอักเสบได้อีกตัวหนึ่งก็คือ bergamot หรือมะกรูดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อในปาก แล้วก็ทำให้ปากสะอาดสดชื่นได้ทั้งวันเหมือนกัน วิธีการใช้เนาะ อาจจะสามารถถ้าเป็นโรสแมรี่หรือ bergamot เนี่ยสามารถเอา cotton bud แล้วก็ให้มันหยดลงบน cotton bud แล้วก็ทาที่แผลได้เลยนะคะ แต่ถ้า เป็นเปปเปอร์มินต์เนี่ยต้องผสมน้ำกลั้วปากเพราะว่ามันจะแรงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะหยดลงในน้ำชา แล้วก็กลั้วปากได้ ถ้าเป็นชาเปปเปอร์มินต์ถ้าที่บ้านมีนะคะ ก็หยดใช้ชาเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันจะได้ผลดีมาก แล้วก็ใช้เปปเปอร์มินต์หยดเข้าไป แล้วก็ bergamot rosemary หรือ lavender แล้วแต่มีหยดเข้าไปอย่างละ2หยด ใช้กลั้วปากสัก3ครั้งนะคะ เช้ากลางวันเย็น มันก็จะช่วยได้ ถ้าใครมี On Guard On Guard ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือแผลในปากมันก็จะเกิดจากการติดเชื้อในปากนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือตัว tea tree เนี่ยมีฤทธิ์อ่อนนะคะ ก็สามารถที่จะหยดใส่ cotton bud แล้วก็แต้มที่แผลได้เลย มันก็จะรสชาติแบบขมๆเฝื่อนๆนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็รักษาแผลในปากได้ดีนะคะ ถ้าใช้แต้มเนี่ยก็ใช้วันละ3ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใช้เป็นน้ำชากลั้วปากก็วันละ3ครั้ง มันก็จะทำให้ปากหอมสดชื่นด้วยนะ นี่คือผลพลอยได้ที่ได้มา เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาแผลในปากนะคะ น้ำมันหอมระเหยหลายๆตัวช่วยได้ แล้วก็ทำให้ปากหอมสดชื่นด้วย ฝากน้ำมันหอมระเหยกลุ่มที่ช่วยรักษาแผลในปาก เพราะว่า แผลในปากเนี่ยเป็นโรคที่แบบ common มากอะคนเป็นกันเยอะมากนั้นก็มีน้ำมันหอมระเหยติดบ้านไว้เนี่ยหยิบมาใช้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกด Subscribe ให้พี่ปอด้วยนะ ขอบคุณค่ะ